พอได้เวลายายก็สิมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ทำกับข้าวอีกแล้วทุกวันทุกวัน ยายก็สิใส่นั่นใส่นี่ลงไป ตอนไฟใส่น้ำพร้อม ทานบ่ทันแตกพี่น้องเอ้ย ได้เวลายายโจมก็มาเฮ็ดกับข้าว สู่ลูกสู่ผัวกินละจ้า เอาแล้วก็ยังบ่ทันได้เลิกทำอยู่ดอกจ้า ลูกเต้าเขาไปหาเงินหาคำ เฮาก็ต้องรับเลี้ยงหลานดูแลครอบครัว ซุ่มที่ยังอยู่นำกันนี่ เฮ็ดกินไปพี่น้องมื้อนี้ก็สิผัดเผ็ดปลาดุก ใส่ กุ้ยช่ายเหมือนเดิม ยายก็จะเอาปลาดุกลงเลยจ้ะ เที่ยวก้อนนี่แซ่บหลาย ตาเพิ่นแซ่บหลาย ผัดใส่กุ้ยช่ายมันก็บ่กุยบ่ข้าวนะมันแซ่บพี่น้อง เฮ็ดเบิ่งเด้อ ผู้ใดมีปลาช่อนปลาดุกเฮ็ดได้เบิดจ้า ยายก็สิผัดให้เข้าน้ำมันโตแข็งเกเด เข้าพริกเข้า โอ้ยบัดนี้ก็เฮาก็สิ ใส่น้ำต้มไว้ ให้เพิ่นสุกเฮาจัง มาใส่ผักใส่หญ้า นั่นของจริงนะเห็นบ่ ตายหรอ ไปถอนผัก ยายมวดแล้วไปถอนผักอัน ทรงเข้าเจ้า ยายก็สิเติมน้ำปลาเข้าไปเลยจ้ะ อย่างละนิดละหน่อยซะก่อน เราบ่ต้องเฝ้าให้มัน อันนั้นคักดอก ใส่เข้าไปเลยตามใจชอบของเฮาจ้า อิหยังก็เอาใส่ให้มันแซ่บนัวเนื้อปลานี่จ้ะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยก่อน เสียยังอันนึงเสีย ยังน้ำตาลเสียเอามาไว้กระปุกน้ำตาลนะยายให้แม่ อ้วนเด้ อ้วนเด้ ใส่จักหน่อย อ้วนใส่คน ปิดฝาเข้าไป ปิดฝาเข้าไป ย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง คั่วอยู่คนละหม่องจ้า ยายก็สิปล่อยให้หม้อ เดือด ปลาดุกเพิ่นสุกคักๆกัน ส่ำนี้ล่ะพี่น้องถ้าเบิ่ง ขั้นตอนต่อไปจ้า